เมนูปลากะพงมาเสาะปือดัส ขั้นตอนแรกตั้งน้ำมันให้ร้อน จากนั้นก็เอาปลากะพงลงไปทอดเลยนะครับ นี่ครับ ระหว่างที่เรารอปลาสุก เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกัน ส่วนขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนแรกใส่น้ำมัน จากนั้นก็ตามด้วยหอมใหญ่ ตามด้วยใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง และพริกขี้หนู ใส่ตามใจชอบเลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามีน้ำมันเยอะก็เอาน้ำมันออกก่อนเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เอาน้ำมันออกแล้วก็ตามด้วย sambal pedas ที่เราทำไว้นะครับ หรือว่าเครื่องแกง masak pedas นะครับ หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างครบแล้วใช่ไหม จากนั้นเราก็คนนะครับ แต่ว่าเราจะคนจนกว่าเครื่องแกงที่เราใส่นั้นจะแตะน้ำมันนะครับ ระหว่างที่เราคนนั้นผมแนะนำว่าให้ใช้ไฟกลางนะครับ อย่าใช้ไฟแรง เมื่อเห็นว่าเครื่องแกงของเราแตะน้ำมันแล้ว จากนั้นก็ตามด้วยซอสภูเขาทองประมาณ 2-3 จิกนะครับ จากนั้นเราก็คนต่ออีกหน่อยนะครับ เมื่อคิดว่าได้แล้ว เราก็ตักปลาใส่จานที่เตรียมไว้เลยนะครับ สะเด็ดน้ำมันก่อนเล็กน้อยนะครับ หลังจากสะเด็ดน้ำมันแล้วก็ใส่จานเลยนะครับ จากนั้นก็เอาเครื่องแกงที่เราทำเมื่อกี้ราดบนปลาได้เลย ส่วนชื่อเมนูที่ผมทำงานอยู่นะครับ เมนูนี้มีชื่อว่า Ikan Syakak Masak Pedas จากนั้นก็โรยใบมะกรูดเล็กน้อย นี่ครับเมนูปลากะพงของเรา เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ